สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับพระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในวันนี้ผมให้หัวข้อว่าคนคิดการดี ในสุภาษิตบทสิบสี่ข้อยี่สิบสองได้กล่าวไว้อย่างนี้นะครับว่า คนคิดการชั่วนั้นไม่ผิดหรือบรรดาคนคิดการดีจะพบความเมตตาและความจริง ใน ของคาทอลิกได้กล่าวว่าคนคิดแผนการชั่วย่อมหลงทางคนคิดการดีย่อมได้รับความรักมั่นคงและความจริงใจ คำว่าคิดเนี่ยนะครับใน ภาษาเดิมใช้คำว่า courage นะครับ courage ในที่นี้เนี่ยนะครับแปลว่าดำเนินชีวิตไปด้วยความยากลำบากมาก หมายถึงฝัง หมายถึงไถ หมายถึงสร้างประดิษฐ์หมายถึงวางแผนหมายถึงสงบนิ่ง แล้วก็คำว่าการดีหมายถึง สวย ดีกว่าดีที่สุดโอบอ้อมอารีร่าเริงสบายใจยุติธรรมกรุณาเมตตามีค่าเจริญรุ่งเรือง ดังนั้นเองคนที่คิดการดีนั้นก็หมายถึงคนที่ พยายามสุดความสามารถที่จะให้ความดีเกิดขึ้น ให้ความงดงามเกิดขึ้นให้ความร่าเริงให้สิ่งที่มีค่าให้ความกรุณาความเมตตาเกิดขึ้นด้วยชีวิตที่พยายามสุดความสามารถของเขา ตรงกันข้ามกับพระคัมภีร์บอกว่าคนที่คิดการชั่วคือวางแผนชั่วคนที่คนที่คิดการดีหมายถึงเขาวางแผนทำดี เมื่อโซโลมอนคิดวางแผนสร้างพระวิหาร พระเจ้าทรงอวยพระพร โซโลมอนมากนะครับในสองพงศาวดารบทที่หกข้อแปด พระยาเวห์ตรัสกับดาวิดพระราชบิดาของข้าพเจ้าว่าที่เจ้าตั้งใจจะสร้างนิเวศสำหรับนามของเรานั้นเจ้าทำดีอยู่แล้วในเรื่องความตั้งใจของเจ้าตอนนั้นได้พูดถึงเรื่องของดาวิดว่าดาวิดมีความตั้งใจกับพระเจ้าในการสร้างนิเวศของพระเจ้าแต่ดาวิดสร้างไม่ได้เพราะมือดาวิดเปื้อนเลือด นะครับโซโลมอนก็เลยเอาความตั้งใจนี้มาสร้างต่อไปและพระเจ้าก็อวยพรชีวิตของโซโลมอนพระองค์อวยพรยังไงครับอวยพรให้เขามีสติปัญญาให้เขามีทรัพย์สมบัติมากมายเพราะความตั้งใจดีของเขา นะครับอย่าลืมว่าพระเจ้าจะให้ความตั้งใจดีของเราสำเร็จผลด้วยฤทธิ์เดชของพระองค์นะครับพระองค์สนับสนุนทุกอย่างเลยเมื่อเริ่มโซโลมอนเริ่มต้นด้วยความตั้งใจดีพระเจ้าสนับสนุนงานของเขาเยอะแยะ แต่พอโซโลมอนเริ่มเติบโตขึ้นเติบโตขึ้นโซโลมอนมีสิ่งของมากมาย โซโลมอนเริ่มต้นทำผิดกับพระเจ้า ไปเอาหญิงมากมายนะครับมา เห็นว่าในพระคัมภีร์เนี่ยนะครับนางสนมเนี่ยนะครับมีถึงเจ็ดร้อยนางห้ามมีอีกสามร้อยนะครับมากมายก่ายกองแบบนั้นแล้วแต่ละคนก็นำเอาพระเทียมเท็จเข้ามาจนในที่สุดแผ่นดินของเขาเต็มไปด้วยความชั่วความบาปความตั้งใจดีของเขาถูกลบลงด้วยความตั้งใจร้ายของเขาดังนั้นเองพระคัมภีร์ถึงบอกว่าคนคิดการดีจะพบพระเมตตาของพระเจ้าและความจริงของพระเจ้าเขาจะรับความรักความมั่นคงจากพระเจ้าตลอดเวลาเมื่อเขาคิดการดีแต่เมื่อเขาคิดการร้ายพระคัมภีร์ในหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่สิบเอ็ดข้อสามสิบเอ็ดและสามสิบสามเนี่ยนะครับก็ได้บอกว่าพระเจ้าเนี่ยนะครับได้ตรัส กับ เยโรโบอัมผ่านผู้เผยชนะว่าผู้เผยชนะเอาเอาผ้าฉีกออกเป็นสิบสองชิ้นแล้วก็เอาสิบชิ้นให้กับเยโรโบอัมบอกว่าให้เยโรโบอัมได้ไปสิบเผ่า เหลือไว้สองเผ่าเพื่อเห็นแก่ดาวิด จะสังเกตว่าเมื่อ โซโลมอนคิดการดีพระเจ้าอวยพร และเขาประสบกับความ ความรักจากพระเจ้าแต่เมื่อเขาคิดการร้าย พระเจ้า ก็จัดการลงโทษเขาด้วยวันนี้ขอให้เราคิดการดีเสมอครับ คิดการดีเพื่อพระเจ้าหมายถึงคิดการดีเพื่อคนที่อยู่รอบข้างเราอย่าคิดการดีเพื่อตัวเองเท่านั้น ขอพระเจ้าอวยพรเราให้เป็นคนคิดการดีเสมอพระเจ้าอวยพรครับ